สวัสดีครับ พบกับผม ราชา โอ พี เอ็ม ช่องกากาก ดูนี่ครับ โอ้โห สุ่มได้เม็ดเดียวเองเหรอน้อง อะไรวะ ทำไมมันเกลือจังเลยวะ เซิร์ฟหกหกทำไมมันเกลือจังเลยครับ น้องชาย น้องชายผมดูไหมน้องน้องซีมอนนะ ดูไว้น้อง เม็ดเดียวน้องเม็ดเดียว พี่ก็จะไม่สุ่มอีกแล้วเนาะ อ่า พี่แถมให้ก็แล้วกัน แถมให้อีกเม็ดหนึ่งก็แล้วกัน แล้วจังหวะนี้มาตัวม่วง อือหือ เกลือจังเลยวะ โอเค เก็บไว้แลกอันนี้ก็แล้วกัน โอเค โอเค มันเกลือเกินไปน้องเซิร์ฟเวอร์นี้ ราชาทะเลลึกของเรา ที่เราสะสมมานาน ในวันนี้ ฉันจะ ฉันจะเป็นให้ได้เลย ราชา โอ พี เอ็ม มาดิสายฟรี อีกาชาไน จ่าแปะแปะคิดถึงจังเลยไม่ได้เล่นนานแล้ว มาก่อนดาร์กชายอีก อีกาซาไน ยินดีด้วยคุณได้รับตัวละครใหม่ ราชาทะเลลึก skill แรก พลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวก damage สิบ จุดอะไรวะ สิบ บวก damage สิบ แล้วเราก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสทำ เป้าหมายติดชำนาญกัดกร่อน แล้วก็ ulti นะ โจมตีต่อเนื่อง ห้า เป้าหมายด้วยอัน หนึ่งพัน พลังของพลังโจมตีจุดสามารถทะลวงได้หนึ่ง ครั้งเป็นการโจมตีเป้าหมาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เป้าหมายหลักและขอบเขตชำนาญกัดกร่อนทำให้ตัวเอง ได้รับ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของแล้วก็ชำนาญพลังโจมตีชำนาญของกายนะอืม ยกเว้นสถานะไม่ย่อท้อแล้วก็ของเป้าหมายทันทีชำนาญกัดกร่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาม damage ตาม damage ของ หนึ่งร้อย โจมตีแล้วครบ สามรอบถึงจะหายไป โอ้โห กัดกร่อนสามรอบเลยเหรอ เคลื่อนไหวไปยังเป้าหมายอะไรวะนี่ หากตัวละครใดๆเคลื่อนไหวได้ย้ายไปถึงเป้าหมายตัวอื่นด้วย ชดเชย damage ที่ได้รับเป็นบวกเป็น เอช พี เท่ากับ เมื่อศัตรูได้รับ damage ต่อเนื่อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ damage ต่อเนื่องสร้างโบนัสแก่ศัตรูประเภทเดียวกันจะเกิดผลเพื่อในสนาม เอช พี สูงสุดของตัวเอง เมื่ออยู่ เมื่อเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะชำนาญกัดกร่อนให้ติดสถานะหนึ่งสองรอบเพื่อนในทีมเคลื่อนที่ราชา โอกาสทะเลโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มเป้าหมายการโจมตีไล่โจมตีหนึ่งรอบหนึ่ง ทุกรอบสูงสุดหนึ่งครั้ง หมายถึงไล่โจมตีรอบหนึ่งอะ เมื่อ ไม่สามารถไล่โจมตี และไล่โจมตีต่อเนื่องได้ คือเกวินไม่สามารถไล่โจมตีได้ อืม ราชา โอ พี เอ็ม เรามันหล่อตึงเกิน
あなた不快だ。
แล้วเราจะเอาอะไรออกอะ ราชาทะเลลึกก่อน ราชาทะเลลึกเออ ตัวไหนไม่สำคัญนะ นี่ไง ปึ๊บ แปดสิบ แล้วก็ ผมก็ต้องเอา damage ของตัวนี้
向上だけでなく、精神のタガが外れていくのを感じる。
คิดที่ข้อง เราจะเอาโซนิกออกหรือเปล่าวะ เออ ไม่ต้องมีทีมความเร็ว <laughs> ไม่ต้องมีว่าความเร็วเลย เออ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
โซนิกพี่ก็ขอลาก่อนนะน้อง
見逃してやってもよかったんだがな。
ทีมเราไม่ต้องมี speed หรอกอืม
こいつら協調性なさそうだ。あなた不快だ。
มาเพื่อเท่ๆ มาแอคตัว
死んで構わない。
โชว์ตัวอย่างนี้ ความเร็ว อย่างเท่ อย่างตึง อย่างอันตราย โอ้โห ชิ้นส่วนไม่มี การ์ดบล็อก เออ โกเค็ตสึก็มี เอช พี แล้ว พลังโจมตี
怪人どもが
ขอโทษนะโกเค็ตสึ วันนี้พี่จะเฉิดฉายของราชาไทยเล็กนะ
あなた不快だ。
เออ เอามา
死んで構わない。
เอามา เออ บึ้ม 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 ไปดี โอ้โห เราลองมาวัดเชิงกันดูแล้วเอา
この俺にで
ของกาโร่ออกดิ แป๊บนึงแป๊บนึง
戦う前から負けていたんでは
ขอยืมก่อนแล้วกันนะกาโร่
何度やっても結果は変わらんぞ。
พอจะดีจะไปตบเพื่อน หยอกเล่น อือหือ
あなた不快だ。
สดสดร้อนๆนะครับยังไม่ได้อัพเลย
死んで構わない。怪人どもが大量に湧いて出ている。
แล้วเราก็จะ
こいつら協調性なさそうだな。
ถึงค่า เออ อัพไปก่อนนะ
あなた不快だ。
อืม
死んで構わない。
ซึ่งราชาทะเลควรจะไปอยู่ทีมรองแล้วกัน อืม ไม่พออยากได้ตัวนี้อ่ะ
身体機能の向上だけでなく、
ลาก่อนได้ไหม
タガが外れていくのを感じる。
โจเซ่น้อง เสียสละได้ไหม อ๋อไม่ได้ไม่ได้ น้องไก่ซีมอน พี่จะให้เกียรติน้องนะ พี่จะเอา เอ่อ พี่จะเอานี้ออก ทีมของพี่ก็จะแข็งไหมวะ ขอ เอช พี หน่อย โอ้ย ไปแต่พวกกันอะไรวะ โอ้ย กูจะรั่ว ทำไมให้แต่ป้องกัน คุณขอร้องเถอะ ไปไปเสียเวลา มาดูที่จังหวะนี้ครับ ราชาทะเลลึกของเราได้เปิดก่อนไหม ได้เปิดก่อนจังหวะนี้มาแล้วน้องซีมอนจังหวะนี้ มียุงเลยน้อง ได้ข่าวว่าโกแค่เสือน้องตบ กาโลยูอาร์ได้ แต่ว่าตบราชาทะเลลึกของพี่ได้หรือเปล่า จังหวะนี้พี่ไล่โจมตีไปก่อนสองตัว แล้วซอมบี้แมนฮิวเลือดมาก่อนจังหวะนี้ แล้วโซนิกจิ้ม โอ้โห พี่ให้จิ้มทั้งวันเลยน้อง เลือดพี่เยอะน้อง แล้วมาถึงอี อีกาซาไน เสียงตึงๆ โกแค่สือต่อยไป โดนกัดก่อนจากอีกาซาไนของเรา จังหวะนี้มาไง โดนกัดไปดิ โดนกัดกลับไปดิ เออ โดนกัดกลับไปดี กัดกลับไปดี กัดกลับไปดี กัดก่อนไปดี ไอ้โดนกระสือเตะไปดี โดนกัดก่อนหมด โดนกัดก่อนหมด พี่ไม่ได้เอาเฮไฟเฟมานะเนี่ย โดนอีกาซาไนสแมัไปที่สี่แสน damage เพิ่งปั้นเพิ่งปั้นสดๆร้อนๆแต่โดนไป โอ้โห โดนกัดก่อนเยอะอยู่ เยอะอยู่ กัดก่อน กัดก่อนไปดี ก็จะให้โกคิสึยืนหน้า ขนาดไม่มีเฮไฟเฟมนะเนี่ย จะสู้พี่ได้หรือเปล่า กัดก่อนไปดี เพิ่มเลือดเม็ดเจม จังหวะนี้โซนี่เราได้เปิดก่อน มา ก็มาดิครับ จิ้มไปที่ดาร์กชาย ไปยังไงต่อ ปึ๊บปึ๊บ ไหวไหม โดนกัดก่อนอยู่ โดนกัดก่อนอยู่ เออจิ้มราชาทะเลลึกพี่ไม่เข้าเลย โอ้โห พี่ให้ทั้งวันก็ยังได้ ไม่กาซาในมาจังหวะนี้มามามาห้าแสน damage ขนาดเพิ่งปั้นนะเนี่ย ถ้าปั้นจะสุดจะขนาดไหนวะเนี่ย แต่พี่ก็จะปั้นสุดให้น้องโอ้โหปาดมาทำไมสี่ damage แล้วจังหวะนี้ว่าไงกัดก่อนไปดีกัดก่อนไปดีโดนส้นตีนพิทักษ์โลกจากโกเคสึสองล้าน damage แล้วจังหวะนี้ แล้วก็โดนฮิวเลือดจากซอมบี้แมน ทางแดงไปเลยก็ได้โจมตีมาแล้วครับอีราชาทะเลลึกก็โจมตีไปโกเคสึของเขาละลายทั้งละลายโอ้โหถึกจังเลยวะ รอบหน้าพี่อาจจะเอาเฮลไฟเฟรมมาตบน้องได้ไหมเนี่ยเออไม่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 ต้องถึงถึงฝีถึงฝีมือเฮลไฟเฟรมมาน้องน้องเขาแค่ราชาทะเลลึกพี่พี่ได้มาใหม่อะสายฟรีอะน้อง อืมสายฟรีไม่ได้เติมด้วย ไม่เติมกระบะละ เติมเฮลไฟเฟรมแล้วจังหวะนี้ โซนิก จิ้มไปเฮ้ย แล้วจังหวะนี้ฮิวไปเลือดไป ราชาทะเลลึกว่าไงลูกนั่นแหละราชาทะเลลึกต้องแบบนี้เพิ่มเลือดไปเรื่อยกัดก่อนไปเรื่อย ให้มันรู้ว่าใครเก่ง โซนิกโจมตีมาก็เบาๆชิวๆ แล้วเราสวนคืนบ้าง นี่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  เป็นไงเป็นไงเป็นไงโดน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  โดนหมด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  โดนหมด ไม่สนจังหวะนี้โดนหมด โดนหมด ไม่สนโดนหมดเลย โดนหมด โอ้แต่ว่ามันมันน้องทำไมน้องถึกจังเลยวะ แต่ว่าโกคิสึพี่ยังไม่ตายเลยนกอีกามันอยู่ที่เดิมเลย ช่วยดูช่วยดูโกคิสึพี่หน่อยได้ไหมน้อง น้องซีมอนช่วยดูโกคิสึพี่หน่อยดูดิพี่ไม่ได้เอาเฮไฟเฟรมมาเลย พี่อย่างตึงอ่ะเลยได้ซัดเข้าไปดากนี้เข้าไปที่ยุงลายยุงลายเออเออตายแล้ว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 โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วไม่สกัดโอ้แล้วแสกหน้าไปกระบาลหัวแปะแล้วก็จังหวะนี้ โซนิกจิ้มมาโอ้โหจิ้มทั้งวันก็ยังได้เอ้ยเดี๋ยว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 ราชาทะเลลึก ราชาทะเลลึกโจมตีไปจิ้มเลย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 มาจิ้มเลยฮะ อย่ามาจิ้มอย่ามาจุ่ม โดนกัดก่อนไปดี โอ้โหระเบิด โดนกัดก่อนไปดี กัดก่อนไปอีก เลยโดนโกแค่สึเตะอีก พี่ให้พี่ให้และไอเทิร์นพี่ ขนาดพี่ไม่ได้เอาตัว ยู อาร์ มานะเนี่ยอืม ไม่มีตัว ยู อาร์ นะครับนี่ครับดูเลยครับน้องซีมอนไม่ได้โกงเลยนะ เอ้ยเอ้ยนี่ขนาดราชาเทเลลึกพี่ยังไม่ไหวนะซีมอน เดี๋ยวพี่จะโชว์อะไรให้ดู เดี๋ยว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 ราชาทะเลลึกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกรักไป นี่ไง สี่แสน damage ปั้นไม่สุดโดโดนจังหวะนี้ ละลาย ละลายหายพริบตา โอ้โห ทิมพี่ยังไม่เข้าเลย ทั้งวันก็ยังได้พี่อะ แล้วก็ซัดไปต่อ เรื่อยๆ เฮ้ย ทำไมทรงดูพี่จะแพ้วะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ เฮ้ย ไม่ใช่ละ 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 เอ้ย ทำไม ทำไม ทำไมราชาทะเลลึกพี่จะตายละ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ ไม่ละ ไอ้กัดก่อนไปดิ โอ้ย โดนอีกา โอ้โห พี่รำคาญยุงน้องจังเลยเนี่ย ตายไปเถอะ ได้เวลาตายแล้วน้องยุง ยังมาชนพี่เลย อะไรวะเนี่ย นี่ไง ตายไปซัก ไงสักกะ นี่ไง โจมตีมาอีก อือหือ ไล่โจมตีรัวๆ หิวเลือดรัวๆ โอ้โห จังหวะนี้จะสู้พี่ได้เลยน้อง เอ้ย ราชาเทนลิกกูตาย <laughs> ชิบหายวันเกิด ความชิบหายวันเกิดแล้ว เอ้ย มาอีกแล้วก็แค่สื่ออยู่ เออ ก็ผมต้องไปปั้นใหม่แล้วเนี่ย ผมแพ้แล้วเนี่ย โอ้โห ยืนผิดชีวิตเปลี่ยน ไปยืน <laughs> ไปยืนเอาราชาเทนลึกไปยืนหลัง โอ้ จะรั่ว ก็คลิปนี้ก็ขำๆนะ อืม น้องก็น่ารักดีแล้วพี่ก็
死んで構わない。
จะรีของโซนิกแล้ว
この俺にでかい。
ทำไมก็เอา เอาโซนิกยืนก่อนนะเพราะว่า โอเค ประมาณนี้ อืม แล้วก็ราชาทะเลลึกค่อยที่หลังก็ได้ ค่อยปั้นที่หลังก็ได้ ไปปั้นราชาทะเลลึกก่อน โอเค คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะ อืม รอกันมานานละกับราชา ราชาทะเลลึก ในที่สุดก็ได้ ได้แบบโคตร โคตรดีอ่ะ อืม หนึ่งเมตรเองอ่ะ อืม ไม่ได้ขิงนะครับ ไม่ได้ขิง บ๊ายบาย